กากกาแฟจากโรงงานรับซื้อเมล็ดกาแฟส่งกลิ่นเหม็นผู้สูงอายุและเด็กป่วยหลายรายโดยความรู้เท่าไม่ถึงการที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบ้านใหม่เจริญหมู่ 12 ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายมานานกว่า 3 เดือน ทางออกของปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขอย่างไร ทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานรับซื้อเมล็ดกาแฟในพื้นที่บ้านใหม่เจริญหมู่ 12 ตำบลแม่อ้อเพื่อประสานการช่วยเหลือให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นที่ออกมาจากโรงงานสอบถามคุณศิรภพสิทธิปัญญา
แล้วก็การบำบัดแก้ไขของเพิ่น
หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านทราบข้อมูลว่าโรงงานรับซื้อเมล็ดกาแฟแห่งนี้เป็นของคนในหมู่บ้านเดียวกันตั้งขึ้นเพื่อรับซื้อเมล็ดกาแฟและทำการคัดแยกเมล็ดไปส่งยังโรงงานใหญ่อีกจังหวัด
ก็ดีพอนะครับเนาะ ก็เลย เรื่องผลกระทบก็มีเรื่องกลิ่นนะครับที่มันมากับลมแล้วก็การบำบัดแก้ไขของเพิ่นก็บ่ดีพอนะครับเนาะบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเนาะเพราะว่าเจ็บหัวมันเหม็นมากครับกลิ่นมัน ครับ แล้วก็คนแก่กับ อยู่บ้านบ่ได้ครับต้อง ขึ้นไปที่ลมมันบ่ถึงนะครับ
เริ่มแรกชาวบ้านไม่ได้รับผลกระทบใดๆกระทั่งโรงงานมีการขยายพื้นที่และมีการนำเมล็ดกาแฟมาแช่น้ำทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่าของกากกาแฟตลอดทั้งวันทั้งคืนผู้สูงอายุและเด็กๆที่สูดดมเข้าไปเกิดอาการเจ็บป่วยซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นมานาน 2-3 เดือนแล้วด้านคุณสมบูรณ์กันคำผู้ใหญ่บ้านหมู่
กับน้องกับมันอู้กันแล้วจบ
12 ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโรงงานรับซื้อเมล็ดกาแฟแห่งนี้ไม่ได้มาแจ้งและขออนุญาตด้วยตนเองจึงเกิดปัญหาขึ้น
มีชาวบ้านมาแจ้งก็ต้องมาไกลเกลี่ยตรงนี้นะครับเพื่อว่าคือทางไปยังที่หู้กันเราก็ต้องเป็นที่คือชุมชนตรงนี้ก็ดีมาก ทั้งที่ ก็มีอยู่94หลังคานะครับก็ดีมากที่ผมได้ปกครองตรงนี้ก็คือว่าภูมิใจนะครับก็อู้กันได้ง่ายเป็นพี่เป็นน้องครับไม่ได้เป็นอื่นนะครับ
เบื้องต้นมีการนัดตัวแทนชาวบ้านและนายกรธนวัฒน์สังเสรีเจ้าของโรงงานมาพูดคุยกันและได้ทางออกเป็นที่น่าพอใจโดยนายกรธนวัฒน์ขอเวลาอีก 1 เดือนเพราะผลผลิตกาแฟจะหมดฤดูกาลและจะสร้างบ่อน้ำทิ้งที่มีฝาปิดพร้อมทั้งล้อมรั้วเพื่อป้องกันลมพัดกลิ่นรบกวนชาวบ้านนอกจากนี้เมื่อน้ำเต็มบ่อก็จะสูบไปทิ้งในที่ห่างไกลหมู่บ้าน
ทำโซดาพ่อง ก็เป็น
ขณะที่ชาวบ้านเองยินดีให้โอกาสเจ้าของโรงงานแก้ไขปัญหาเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันทั้งสองฝ่ายจึงตกลงกันได้ด้วยดี
ก็แกเอาไว้สักป้อมหัวสังกะสีล้อมรอบเพราะว่าอย่างน้อยก็คือว่าอย่างน้ำเรื่องอย่างเนี้ยผมจะหาน้ำใหม่มาเตรียมน้ำเก่าว่าให้แบบว่าให้มันได้แบบว่า เป็นเหม็นน่ากำไปคือว่ามันปัญหาเนี่ยที่ว่ามันล้มเนาะผมแก้ปัญหาเรื่องก็หัวสังกะสีเนี่ยเหมือนคือมันลมมันผ่านโชยไปใต้ไปเหนือเนี่ยครับ
ยังมีอีกหลากหลายความเดือดร้อนที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันพร้อมประสานให้การช่วยเหลือผ่านทางสายด่วน 1677 และแอปพลิเคชัน M-Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยทุกปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้ หากเราทุกคนร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หยุดพฤติกรรมมักง่าย ลดการเห็นแก่ตัว เพียงเท่านี้สังคมของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น